โอ้พาเดินไปไหนเนี่ย
มาลูกค้าพามาดูเซตนี้อัปเดตวันนี้หนึ่งเดือนเจ็ด หนึ่งกรกฎาคมยังอยู่นะคะให้เวลาอีกประมาณสิบห้าวันได้อยู่เพราะว่าช่วงต้นเดือนเราจะยุ่งจะไม่สามารถรื้อของได้นะคะอันนี้เป็นเซตเปิดร้านลูกค้าขานะคะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น
สองแสนสาม
บาทเอาเฮ้ยลดแล้วเหรอเท่าไหร่
เฮ้ย สองแสนห้าหมื่นอ่ะพร้อมส่ง
อ๋อสองแสนห้าหมื่น
ถ้าสองแสนสามมาเอาเอง
สองแสนห้าหมื่นคือขนยกพร้อมส่งถึงที่พี่เขาเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้ามาดูของมาเอาเองนะคะมีรถคงรถเข็นว่าไปสองแสนสามนะคะ
ใช่ ใช่ แต่ต้องใช้หกล้ออยู่ดีพี่
เออลูกค้าจะบอกก่อนว่าตัวนี้คือหนูเอามาลงตอนนี้ยังไม่มีเวลารื้อนะนะคะถ้าสมมุติช่วงปลายเดือนเนี่ยจะว่างก็จะรื้อได้ถ้าสมมุติว่าใครที่จะปิดก่อนนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูของหน้าร้านได้เลยนะคะอันนี้ให้อะไรบ้างสองแสนนะคะลูกค้าขาจะมีชั้นพวกนี้ให้หมดเลยนะคะชั้นพวกนี้ให้หมดเลยมาเป็นเซตเปิดร้านนะคะแต่ว่าสองตัวนั้นอะเออเขาทำมาเพิ่มก็แถมให้นะคะเขาทำมาเพิ่มแถมให้นะ
แถมให้ไปเลย แถมให้ไปเลย มีชั้นสเตอร์กับชั้น swing arm
ใช่คือจะบอกทำไมต้องบอกว่าตัวไหนแถมตัวไหนที่มากับเซตเปิดร้านเพราะว่าลูกค้าที่จะเปิดร้านใหม่อ่ะจะได้คำนวณถูกว่าเฮ้ยถ้าเราไปร้านที่เขาแบบเป็นเซตเปิดร้านให้ทั้งหมดเนี่ยจะได้อะไรบ้างคือจะได้เซตนี้ เซตนี้นะนะคะ
ไม่ไม่ได้ชั้นครับไม่มีไม่มีชั้นเซ็ต
ไม่มีชั้นหรอสองแสน
เซ็ตเปิดร้านนะไม่สองแสนไม่มีชั้นมีตู้สองใบ
อ๋อตู้สองใบอ่ะโอเคพูดของหนูดีกว่างั้นอ่ะมันไม่มีอะไรเลยของหนูสองแสนห้านะคะพร้อมส่งก็คือได้ชั้นนี่หมดเลยชั้นข้างหลังสองตัวนั่นให้ด้วยนะคะลูกค้าขาของตรงนี้ทั้งหมดนะคะที่ได้มาก็คือ
ใช่ ไม่มีอะไรเลย ทั้งหมดยกเว้นมอไซค์
เออไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นใช่แล้วก็ตะแกรงตัวนี้ใช่ของเขาปะวะไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของมอสุโขทัย
อ่ะลูกค้านี่มีตู้ให้ทั้งหมด
สามใบ
สามใบเออตู้สามใบนะลูกค้าเป็นตู้โชว์นะคะตู้โชว์ตู้ไฟนะคะ
เฮ้ย
ให้สามใบ
น้ำเข้าปะเนี่ย เหมือนน้ำ
เหมือนเข้า แล้วก็ประมาณนี้นะคะลูกค้าก็ใครที่สนใจลองเข้ามาดูหน้าร้านละกันนะคะเผื่อได้เผื่อจะได้คำนวณคำนวณเนาะว่ามันเออมันคุ้มมันถูกกว่าเราไปเปิดเซตใหม่ๆเลยยังไงนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยของสวยลูกค้าขาแต่ว่าเขาต้องการใช้พื้นที่ก็เลยโละออกเนาะนะคะให้เวลาไม่เกินวันที่สิบห้านะลูกค้าใครจะมายกมาจัดได้เลยนะคะเพราะว่าหลังจากวันนั้นไปเดี๋ยวหนูก็จะมีเวลารื้อนะคะก็ถ้าถ้าไม่มีคนมาปิดก็คือต้องแยกของออกไปขายแล้วนะคะโอเคฝากไว้ด้วยค่ะ